ติว MX 180 แท้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกองนะครับ กองตัวนี้จะเป่าออกนะครับ แล้วก็มาพลิกมาด้านนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเข็มลูกลอยเขานะครับ นี่ ขันสุดแล้วก็เอาออกมานะ หนึ่ง สักสองนะครับ ประมาณสักสองพอนะ เพื่อให้เราพอให้เครื่องมันติดง่ายแล้วเราก็จะค่อยมาแต่งเอาอีกทีหนึ่งนะครับแค่เข็มเขาจะผมจะใส่อย่างนี้นะครับ ผมจะยืดสปริงออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่งอันนี้หน่อยหนึ่งปุ๊บนี่นะครับ แล้วผมก็กดลงเลยนะครับ ปั๊บก่อนที่ผมจะล็อกของเขาแน่นนะ ผมจะโยกมือซ้ายของผมนะครับ ผมจะกดนะครับ แล้วก็โยกเขานะครับ นี่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ เป็นอันใช้ได้นะครับ แต่ถ้าตรงลงไปปุ๊บแล้วมันไหลลงไปหายไปเลยหมดเลยนะอย่างนั้นใช้